สวัสดีงามๆ ยามแลงๆ ครับ เอาหยังมากิ๋นกั๋นครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ อันนี้ปี้น้อยต้มจิ๊นเศษเครื่องในเนาะครับเนาะ วันนี้ปี้น้อยจะต้มขมครับ หาแนวกับแกล้มเยียะกิ๋นน้อยเนาะครับเนาะ บรรยากาศมันหื้อครับ ปี้น้อยต้มลวกน้ำมันขว้างไปหนึ่งครั้งนะครับ อั้นบ่ได้มันจะเหม็นล้ำไปนะครับเนาะ ต้มลวกขว้างไปหนึ่งน้ำ แล้วก็มาต้มแถมใหม่นะครับ นี่ก็มาปรุงรสกั๋นได้เลยครับ พอจิ๊นเริ่มสุกเริ่มเปื่อย จะไคร้นะครับเนาะ ข่า หอมแดงตุ๊บ วันนี้ปี้น้อยจะต้มขมครับ ต้มขมลำๆ แกล้มเหล้าเนาะ นะครับ ปรุงไปตวยเรื่อยๆ เดี๋ยวเซาะใบมะกรูดมาใส่ ใส่เรื่อยๆ ครับ ปรุงไป ปรุงหื้อมันลำ ใบมะกรูดใส่เข้าไป ต้มขมนี่เป๋นเมนูสดฮ้อนๆ นะครับเนาะ ต้มเปื่อยๆ ครับ ต้มเปื่อยๆ หื้อมันเคี้ยวได้กิ๋นได้นะครับ กกตี๋นหมากงาม หม้อข้าวแก๋งนี่นะครับ เมนูง่ายๆ ทำกิ๋นแล้วอร่อย ลำสุดยอด กับแกล้มจั๊นเลิศ <laughs> ตุ๊บพริกใส่เหีย ใผมักก็ขบเอาคนเดียว พริกแห้งย่างใส่ตวย ของพวกนี้เฮาบ่ต้องต๋ำ แล้วแต่ใผมักก็ขบเอาคนเดียวนะครับเนาะ เหมาะละ อ๋อ โถ เดี๋ยวค่อยมาปรุงครับ ปล่อยมันสุกมันเปื่อยดีๆ ก่อนครับเนาะ ค่อยปรุงไป มันเริ่มสุกเริ่มเปื่อยก็ปรุงรสไปตวยครับ ใส่ชูรสไปหื้อหน้อย ใส่ผงปรุงรสไปหื้อหน้อย ใส่น้ำป๋าไปหื้อหน้อย จิมเอาครับ มันจืดมันจ๋างก็จิมเอา อ้าว ดีมาใส่ อันนี้เป๋นดีพก ใส่มันจะหวานขมนะครับเนาะ ใส่พอประมาณครับ ใส่นักล้ำก็ขมล้ำเหมาะ ถ้าดีแต๊ดีพกมันจะขมหวานนะครับเนาะ เรียบร้อย ผัก ต้นหอมผักป้อม ใบหอมใส่ ผักชีไปเรื่อยใส่ เรียบร้อย ไปอีกนะครับ ตักใส่ถ้วยใส่จานหื้อผ่อครับ อันนี้แหมนึ่งเมนูตี้สุดยอดบ้านเฮานะครับเนาะ กิ๋นกับข้าวก็ได้ กิ๋นกับเหล้าก็ลำนะครับ ต้มขม นี่ครับ แล้วแต่เยียะแต่ทำนะครับเนาะ ใผมักหยังก็กิ๋นอันนั้นนะครับ ไว้สดฮ้อนๆ นะครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ ต้มขม ปี่หน้อยขี้เหล้ายะกับข้าวลำครับ ขอบคุณตี้ติดตามครับ ขอบคุณตี้กดไลก์กดแชร์ครับ แล้วปะกั๋นตี้ร้านครับ มัน เอาเหียสักแก้ว บรรยากาศมันหื้อลำนะครับเนาะ สุดยอด ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักครับ กิ๋นกับข้าวก็ได้ กิ๋นกับเหล้าก็ลำ ลำกว่านี้บ่มีแหมแล้วครับ แล้วปะกั๋นตี้ร้านครับ สวัสดีครับ